นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ มื้อนี้ได้ปลาทูพี่น้อง บ่าวสีเทียนสิเฮ็ดก้อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนั้นเฮ็ดลาบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดก้อย ก้อยปลาทูกินแซ่บๆพาแม่กินพี่น้อง ถ้ามีเยอะๆอยู่ อ่ะว่าอุ้ย เอาอ่าเกล็ดมันออกพี่น้องเอ้ยนี่ เกล็ดมันออกก่อน เกล็ดมันออกให้หมดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เราก็จะมาเอาแต่เนื้อ หรือเอาแต่ซีนนี่แหละ อยู่ได้ทันต่อ สามัคคีพี่น้องมื้อนี้แม่ก็เฮ็ดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แม่เฮ็ดน้ำพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เอาแต่ซีนมันพี่น้องเอ้ย เอาแต่ซีนเอาแต่ซีนบ่เอาหนัง เกล็ดมันแข็งพี่น้องกินบ่ได้ สิบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ซีน ซีนล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ อ่ะปะอยู่นี่แหละซีนมัน นี่ นี่โอ้เอาซีนมันออกหลายๆเติบพี่น้อง เฮาสิก้อยใส่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก้อยใส่อ่าอันนี้พี่น้อง นี่ ก้อยใส่ แซ่บๆก้อยกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ไป นี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ขั้นตอนปรุงบัดนี้พี่น้อง เอาบักเผ็ดใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บักเผ็ดใส่ เผ็ดใส่หน่อยนึงพี่น้อง นี่พอจะได้แม่สิเผ็ด อ่ะจบ ต้องมาจบ เกลือใส่พี่น้องเอ้ย เกลือ พอจะหน่อยสิหลายโพด เค็มโพดบ่ได้นะ บ่แซ่บ อ่าแป้งนัวพี่น้อง แป้งนัว หรือผงชูรสใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ ข้าวคั่วเฮา ข้าวคั่ว มากระโพด นี่ อีแม่ตำพี่น้อง ข้าวคั่วมากระโพดนะพี่น้องเนาะ ใส่เลยพี่น้องใส่น้ำกันเลย อ่าน้ำปลาใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำปลาใส่ มะนาวพี่น้อง มะนาวนี่ก็สุดยอดคือกันนะพี่น้องเอ้ย เพิ่มความอร่อย ความอร่อยอร่อย ใส่ซองเปียงก็ ใส่ลาย หน่อยแม่สีส้ม นี่ขลนก่อนพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้โต หูพาง หูพางหน้าตาเนาะพี่น้องเนาะ หอมขนาดพี่น้อง แค่นั้นที
สามนาที
ถ่ายสามทีเขาอื่นอยู่
สามนาทีไปต่อสิ
นี่พี่น้องเนี่ย อ่ะ มาลองซิมก่อนพี่น้อง ซิมก่อนจากบาท นี่พี่น้อง มาลองซิมก่อนเนาะพี่น้องเนาะจากบาทเนาะ อืม สุดยอดเลย บัวบัว ตัวนี้ขอครัวจักหน่อย อ่ะให้แม่มัด เสร็จแล้ว
มันดิ ดูเบอร์ดูเบอร์
นี่พี่น้องเอ้ย เอาผักเข้าไปพี่น้องบ้านนี้ นี่ผักเมนูผักเอาเครื่องหอมเนาะพี่น้องเนาะเครื่องเทศ เครื่องหอมลงไปจะเป็นหัวหอมบ่ นี่ แล้วก็ผักหอมป่น นี่พี่น้องเอ้ยใส่เลย ปะปนกันไปเลยพี่น้อง คนบัดนี้พี่น้องเอ้ย คนให้มันเข้ากัน โอ้ เสียดายบ่มีลูกโดด เดี๋ยวมอง หอมบัว บ่ได้ซอยดี อ่ะพอพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่พี่น้อง มาเบิ่งหน้าตา หน้าตาและรูปร่างเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะเป็นจังได เอฟ ซี ว่า พอเป็นไปได้อยู่บ่พี่น้อง สูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ ฝากคอมเมนต์มาพี่น้องเป็นจะได้สูตรนี่ กะว่าสุดยอดอยู่บ่พี่น้องบ่ เอาแม่ซิมบัดนี้ ให้แม่ซิมก่อนพี่น้องเป็นจะได้นี่เอาบวงตาง แม่ลองซิมเนาะพี่น้องเนาะ อีสังแน่ยังบ่พอ เกลือเป็นนัวบ่สีมือ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ลองให้แม่ซิมพี่น้อง นี่มาป้อนให้แม่ เออ จะได้อีกยังยังบ่พอ
แทบลูกหลานแทบ
บาตุกตาเด้ ให้บาตุกตาอีกสิ แม่มีแต่กินพี่น้องเอ้ยบ่จักอีสังดอก
นี่
เกลือแป้งนัวจักเพิ่นสิจักหรือบ่ มีแต่แซ่บนั่นแหละนี่เซฟอันนี้เซฟตัวจริงพี่น้องให้เพิ่นซิมเอา เป็นจังได๋
โอ้พอดีแล้วเนาะ
พอดีแล้วเนาะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ น้องตกตาพอดีแล้วพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้สูตรนี่ก็ นี่ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ สูตรใบเทียนเป็นจะได้ ก็ว่าพอกินได้อยู่บ่พี่น้อง ตาม เอฟ ซี เนาะบางคน ก็เฮ็ดกินแตกต่างกันพี่น้องเอ้ยบางทีอาจจะบ่แซ่บก็มีแต่สำหรับถ้าไผมักก็แซ่บพี่น้องนี่ อืม โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยหยุดไว้ นี่พี่น้องเอ้ย ถอกถอกถอก โอ้ นี่ ก้อยก้อยพี่น้อง โอ้ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยก้อยปลาทูมื้อนี้
ช่วยตีมาเว้ย
นี่ เสร็จแล้วมีลูกโดดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ผักกับผักแกมหลายเลยพี่น้องนี่ จะมีผักกาด แล้วก็ผักอันนี้ หอมผักเสริม นี่พี่น้องมาพี่น้องมา บ่ต้องว่าลายใหญ่ห่างกับข้าวเหนียวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวแต่เช้าพุ่นแต่ว่ายังฮ้อนอยู่เดียวนี่ นี่กับเจียวว่า